สวัสดีค่ะ FC นะคะ สวัสดีคุณแม่คุณครูนะคะ บ้านโนนหนามแท่ง อำเภอเสนางนิคม จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ มื้อนี้น้องโอมาริกาก็มาเล่นบ้านคุณแม่ค่ะ คุณแม่เพิ่นก็เลี้ยงเนื้อย่างเนาะค่ะเนาะ มื้อแลงมาเบิ่งหมอลำนำกันเด้อค่ะ อยู่บ้านน้ำปีกค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ มาเด้อ มาเบิ่งหมอลำกันนะคะ หมอลำใหญ่มื้อแลงงานฟรีค่ะ
ค่ะพี่น้องคะ กับสาวลิตตี้พาเลาะเนาะ สาวลิตตี้พาเลาะอยู่ที่บ้านนะคะ น้องโอมาริกาเพิ่นมาเล่นนำนะคะ เพิ่นมาเบิ่งหมอลำอยู่ที่บ้านน้ำปีกเนาะค่ะ เพิ่นมาเต้นหน้าฮ้านเนาะ เพิ่นเป็นนางเอกหมอลำนะคะ <laughs> ค่ะ เพิ่นเป็นนางเอกหมอลำค่ะ มื้อนี้เพิ่นแวะมาเล่นนำสาวลิตตี้
มื้อนี้เขาส่งรูปมาแล้ว
บ่
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นว่าอันมาเล่นนำกับสาวลิตตี้พาเลาะจักรอบหนึ่งเนาะ เพิ่นจั่งสิไปเป็นนางเอกหมอลำต่อนะคะ เดินสายเนาะค่ะ มาจากยโสธรกับสาวลิตตี้พาเลาะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามเพิ่นนำเนาะค่ะ สาวอยู่ในช่องสาวลิตตี้พาเลาะ YouTube Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ